อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้มาทำเมนูตามกระแสครับที่เป็นที่นิยมในตอนนี้เลยครับกับเมนูก๋วยเตี๋ยวคลุกขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาลวกผักกันก่อนเลยครับ สำหรับผักครับก็เลือกตามชอบเลยครับจะใช้เป็นกะหล่ำปลีคะน้าหรือว่าผักบุ้งก็ได้ครับ ผักของผมสุกแล้วครับเดี๋ยวเราพักไว้ครับ หลังจากนี้ครับลวกเส้นเลยครับ ลูกชิ้นครับ สุดท้ายครับเป็นหมูสับครับ ตอนนี้เครื่องลวกของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาผสมตัวน้ำซอสกันเลยครับ ปรุงรสเส้นของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ เพิ่มความเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองครับ น้ำพริกเผาครับเพื่อเพิ่มรสชาติครับ น้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอนนี้เส้นที่ผมคลุกแล้วก็ตัวเครื่องที่ผมลวกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ ใส่กะหล่ำปลีที่เราลวกลงไปครับ ใส่เส้นที่เราคลุกลงไปครับ ลูกชิ้นครับ หมูสับลวกครับ ถั่วป่นครับ น้ำพริกเผาครับ ใส่ต้นหอมซอยลงไปครับผักชีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนเสิร์ฟครับเดี๋ยวผมโรยกระเทียมเจียวอีกหน่อยครับ อ่าหอมๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูก๋วยเตี๋ยวคลุกทำตามง่ายๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับมา
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ติดตามได้ข้างล่างนี้เลยครับ ผมมีเทคนิคทำตามง่ายๆทุกคลิปมาฝากห้ามพลาดนะครับ